สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลยที่วัตรุเอนโดจะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่หงแดงพลาดการคว้าตัวมาตินซูเบเมนดี้จากเรอัลโซดัดหงแดงเมินปล่อยเอนโดหลังพลาดคว้าตัวซูเบเมนดี้หลังจากที่ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับพลาดหวังในการคว้าตัวมาตินซูเบเมนดี้กองกลางตัวรับจากเรอัลโซซิดัดในช่วงซัมเมอร์นี้ดูว่าโอกาสที่วัตรุเอนโดจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์แทบจะเป็นศูนย์รายงานระบุว่าหงแดงอาจจะไม่เดินหน้าเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับอีกแล้วเนื่องจากยังไม่พบผู้เล่นที่ตรงตามสเปคเหมือนกับซูเบเมนดี้และนั่นหมายความว่าเอนโดจะยังคงเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางของทีมต่อไปก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยปฏิเสธข้อเสนอ สิบสอง ล้านปอนด์จากโอลิมปิกมาร์เซย์ที่ต้องการคว้าตัวเอนโดไปร่วมทีมซึ่งแสดงเห็นว่าพวกเขาไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมอย่างแน่นอนสรุปได้ว่าเอนโดนะครับจะยังคงอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลนี้แม้ว่าทีมจะพลาดคว้าตัวซูบิเมนดี้ก็ตามและเขาน่าจะยังคงได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ ด่วนสองนักข่าวชื่อดังยืนยันลิเวอร์พูลไม่มีแผนเซ็นกองกลางตัวรับหลังชวดซูเบเมนดี้ แฟนหงต้องทำใจแฟนบอลลิเวอร์พูลทำใจได้เลยนะครับหลังสองเหยี่ยวข่าวคนดังระบุชัดเจนว่าหงแดงไม่มีแผนเซ็นกองกลางตัวรับหลังชวดมาตินซูเบเมนดี้ ลิเวอร์พูลนะฮะสโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษคงจะไม่มีการเซ็นยาผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากพลาดเป้าหมายหลักอย่างมาตินซูเบเมนดี้มิดฟิลด์ทีมชาติสเปน หงแดงหมายมั่นปั้นมือที่จะคว้าตัวซูเบเมนดี้ซึ่งสร้างผลงานได้อย่างสุดยอดกับทีมชาติสเปนชุดคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่นแต่ท้ายที่สุดนักเตะตัดสินใจปฏิเสธโอกาสทองและเลือกอยู่ร่วมหัวจมท้ายกับเรอัลโซซิดัดต่อไป หลังจากอกหักจากเป้าหมายหลักทำให้สาวกเดอะคอปคาดหวังว่าทีมรักจะเป็นเข็มไปหาผู้เล่นคนอื่นในตำแหน่งหมายเลขหกแต่ล่าสุดเดวิดออสตินสายข่าวฟุตบอลคนดังยืนยันว่าเดอะเรดไม่มีแผนที่จะเซ็นกองกลางตัวรับอื่นเข้ามาร่วมทีม เช่นเดียวกับพอลจอยส์เหยี่ยวข่าวคนดังของเดอะไทม์สื่อจากอังกฤษที่ระบุตรงกันว่าลิเวอร์พูลพอใจกับทางเลือกในแดนกลางที่มีอยู่แล้วณเวลานี้และที่สำคัญอาร์เนอร์สล็อตกุนซือชาวฮอลแลนด์ยังคิดว่าไรอันสกาเฟนแบกและเคอร์ติสโจนสามารถเล่นร่วมกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ซึ่งบ่อยครั้งต้องรับบทบาทแข้งเบอร์หกในซีซั่นที่ผ่านมาได้ นอกจากนี้แล้วสล็อตยังมองว่าโดมินิกโซบอสไลกับเทนอเล็กซานเดอร์โนยังมีศักยภาพที่จะเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับได้เช่นกันส่วนเทรเอนโยนี่มิดฟิลด์ดาวรุ่งก็เช่นเดียวกันทั้งนี้ลิเวอร์พูลภายใต้การกุมเงินของสล็อตเป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกที่ยังไม่สามารถเซ็นสัญญานักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมได้เลยแม้แต่คนเดียวในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะก็น่าสงสารอาร์เนอร์สล็อตเหมือนกันนะครับเนี่ยฤดูกาลที่แล้วทีมจบอันดับที่สามนะครับแต่ปีนี้เหมือนไม่รับการสนับสนุนเท่าที่ควรจากสโมสรเลยแหละครับท่านผู้ชม คือเข้าใจแหละนะฮะว่าความสำเร็จมันต้องมาจากฝีมือโค้ชด้วยนะครับแต่ถ้าสโมสรไม่ช่วย support เลยมันก็ยากแหละครับที่จะไปถึงฝันเหมือนกันนะฮะแบบนี้ถ้าทีมทำผลงานไม่ดีขึ้นมาโค้ชก็คงโดนด่าเป็นคนแรกอีกตามเคยนะฮะเฮ้ย กูละเงิดอีหลีพ่อแม่พี่น้องก็เอาใจช่วยอาร์เนอร์สล็อตแล้วกันนะฮะสู้ๆทำให้เต็มที่ไปเลยนะฮะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่านายทำได้นะครับโอ้โหสิบ่ซื้อไผสักคนอีหลีบ่พ่อแม่พี่น้องกูละสิตวนกะเจ้า ด่วนลิเวอร์พูลจะได้แข้งใหม่ไหมบาเลนเซียปัดข้อเสนอขายนายทวารแล้วอกหักอีกแล้วกูละเงิดไว้มีแต่แนวแนวนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องลิเวอร์พูลนะครับอกหักซ้ำสองแล้วนะฮะเมื่อไอ้ค้างคาวบาเลนเซียบอกปัดข้อเสนอคว้าตัวจอร์จี้มามาดาชวิลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียโดยมองว่าเป็นเม็ดเงินที่ต่ำเกินไปนะฮะเอาอีกแล้วเรื่องเงินอีกแล้วลิเวอร์พูลนะครับประสบความผิดหวังในรายของ มาร์ตินซูบิเมนดี้ไปแล้วนะฮะเนื่องจากมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนของสโมสรเรอัลโซเซดัดประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนว่าต้องการรับใช้สโมสรต่อไปโดยไม่คิดย้ายไปค้าแข่งกับทีมดังในพรีเมียร์ลีกนอกจากสตาร์เลือดกระทิงดุแล้วหงแดงในยุคของอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชชาวเมืองกังหันลมเดินเกมทาบทามซื้อมามาร์ดาชิวิลี่จอมเหนือบทีมชาติจอร์เจียของทีมไอ้ค้างคาวบาเลนเซียเช่นกันนะครับแต่ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมสื่อสเปนเปิดเผยว่าตราค้างคาวบอกปัดข้อเสนอของเรดเมนชีนไปแล้วรายงานจากเทอร์โบนาสเดปอร์ติโวนะฮะรายงานมาว่าหงแดงได้ยื่นเม็ดเงินหนแรกให้กับบาเลนเซียให้พิจารณาในราคา ยี่สิบหก ล้านปอนด์ราว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทพร้อมเปิดเผยว่าทีมจากถิ่นแอนฟิลด์ไม่คิดเพิ่มเม็ดเงินให้มากไปกว่านี้อีกแล้วขณะที่เอลชาลิชิโตระบุว่าทีมตาค้างคาวบาเลนเซียพร้อมขายมือกาวในวัย ยี่สิบสาม ปีให้กับลิเวอร์พูลแล้วนะฮะหากพวกเขาได้รับทรัพย์อยู่ที่ สามสิบสี่ ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทอย่างไรก็ดีนะสื่อทั้งสองสำนักแจกแจงตรงกันว่าไอ้ค้างคาวบาเลนเซียพร้อมขายมามาร์ดาชิวลี่เนื่องจากเอเย่นของนักเตะบินมาถึงสเปนเพื่อถกกับสโมสรในการย้ายทีมแล้วขณะที่ปีเตอร์ลิมเจ้าของทีมบาเลนเซียซึ่งถือครองหุ้นส่วนหนึ่งของซอฟฟอร์ดซิตี้ทีมในลีกทูของอังกฤษเช่นกันพร้อมเปิดทางนักเตะย้ายสโมสรได้หากได้รับค่าตอบแทนจำนวนดังกล่าวนะฮะโอ้โห กูละเงิด ด่วนเดอะไวยอกอยากแลกตัวรอยมุนฮอยลุนกับดาวินนูเยสพร้อมเชื่อนูนเยสจะกลายเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในลีกถ้าปรับปรุงเรื่องการจบสกอร์ให้ดียิ่งขึ้น โดยไว้ยองนะครับอดีตตำนานทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมายอมรับตามตรงว่าถ้าหากว่าตัวของคนนั้นเป็นผู้จัดการทีมแล้วแล้วก็เขาก็อยากที่จะเลือกให้ดาร์วินนูเยสถูกส่งลงสนามมากกว่าที่จะเป็นทางด้านของลามุนฮอยลุนส่วนหน้าคนปัจจุบันของทีมในทุกๆสัปดาห์พร้อมมองว่าดาร์วินนูเยสคือกองหน้าที่สมบูรณ์แบบมากๆเพียงแต่ว่าตัวของคนนั้นจำเป็นจะต้องพัฒนาทักษะการจบสกอร์ให้ดีกว่านี้แต่ก็ถือได้ว่าภาพโดยรวมแล้วดาร์วินนูเยสถือเป็นผู้เล่นที่ดีกว่าลามุนฮอยลุนอยู่พอสมควรเลยทีเดียว โดยกองหน้าของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายนี้ก็ได้พูดถึงคุณภาพของกองหน้าทั้งสองรายนี้โดยยอมรับว่าตัวของคนนั้นก็อยากให้ดาร์วินนูเยสเป็นกองหน้าหมายเลขเก้าของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่ารามุสฮอยลุนซึ่งเป็นกองหน้าตัวเป้าในปัจจุบันของทีมแมนยูใช่พวกคุณฟังไม่ผิดหรอกผมอยากเห็นดาร์วินนูเยสเป็นศูนย์หน้าทีมแมนยูมากกว่ารามุสฮอยลุนโดยเหตุผลในเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากและทุกคนต่างก็รู้ดีกันอยู่แล้วว่าดาร์วินนูเยสถือเป็นกองหน้าที่ใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบเขามีทั้งพละกำลังและความเร็วเขาโหม่งบอลได้เขามีบุคลิกที่โดดเด่นในการเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้เขามักจะวิ่งไล่ตามคู่แข่งไปเรื่อยๆในทุกที่ที่มีบอลอยู่ตรงนั้นแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยหรือจนกว่าเขาจะสามารถแย่งบอลกลับคืนมาได้ซึ่งนักเตะที่ทุ่มเทแบบนี้หาไม่ได้จากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าดาร์วิน นูเยสจะมีทุกสิ่งทุกอย่างในฐานะผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าที่เหล่าบรรดาโค้ชทุกคนนั้นต่างอยากจะได้ตัวมาร่วมทัพแต่จุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของดาร์วินนูเยสก็คือการจบสกอร์ที่ไม่ค่อยมีความเฉียบคมเท่าไหร่นักซึ่งมันก็แตกต่างจากจุดเด่นทางด้านอื่นๆที่ตัวของเขานั้นมีเป็นอย่างมากผมเชื่อว่าถ้าหากดาร์วินนูเยสสามารถปรับปรุงเรื่องการจบสกอร์ให้มีความเฉียบคมมากยิ่งขึ้นกว่านี้และสามารถเป็นกองหน้าตัวความหวังให้กับทีมได้แล้วแล้วก็ส่วนหน้าชาวอุรุกวัยรายนี้ก็จะกลายเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกในทันทีและฤดูกาลหน้าที่กำลังจะเปิดขึ้นนั้นผมยืนยันว่าผมจะเฝ้าติดตามฟอร์มการเล่นของดาร์วินนูเยสอย่างใกล้ชิดเพราะถือว่าเป็นนักเตะที่สร้างสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในสนามได้ตลอดเวลาและไม่แน่ว่าถ้าหากในฤดูกาลหน้าอาร์เนอ สล็อตสามารถปรับเปลี่ยนเรื่องการจบสกอร์ของดาร์วินนูเยสให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้ได้แล้วก็นักเตะรายนี้จะทำให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่น่ากลัวทีมหนึ่งในฤดูกาลหน้าได้เลยก็ว่าได้ดาวยกกล่าวทิ้งท้าย ด่วนเจมี่ คาร์ราเกอร์ยืนยันลิเวอร์พูลโคตรโชคดีที่พลาดคว้าตัวเลนี่โยโรเข้าสู่ทีมและไม่แน่ว่าจาเรลกอนซ่าอาจเก่งกว่าด้วยซ้ำ เจมี่ คาร์ราเกอร์อดีตกองหลังชื่อดังระดับตำนานของลิเวอร์พูลที่มักจะออกมาสร้างดราม่าแบบไม่มีหยุดพักและมักที่จะออกมาสัมภาษณ์แบบเสียดสีคู่แข่งตัวฉกาจอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่เป็นประจำและในวันนี้เจมี่ คาร์ราเกอร์ก็ได้มาเปิดเผยประเด็นที่เสี่ยงต่อการถูกแฟนบอลทีมปีศาจแดงทัวร์ลงอีกครั้งหลังจากที่ตัวของนั้นยืนกรานว่า ลิเวอร์พูลนั้นได้ตัดสินใจถูกต้องแล้วที่ไม่เซ็นสัญญากับเลนี่โยโรณราคามหาโหดถึง ห้าสิบสอง ล้านปอนด์โดยเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าในตอนนี้เลนี่โยโรนั้นจำเป็นจะต้องพักรักษาตัวที่ไม่ต่ำกว่า สาม เดือนจากอุบัติเหตุในช่วงเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นทำให้ตัวของคนนั้นได้รับบาดเจ็บฝ่าเท้าแตกจนต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนในทันทีซึ่งนั้นก็ทำให้เลนี่โยโรจะไม่มีการลงสนามในเกมเนืองเดือดนัดแรกที่จะเกิดขึ้นในเกมนัดที่สามของฤดูกาลศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดรวมไปถึงการพลาดลงเล่นเกมการแข่งขันอีกหลายเกมในช่วงระยะเวลา สาม เดือนต่อจากนี้ ซึ่งนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเจมี่ กาลาเกอร์ถึงออกมาบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นโชคดีเป็นอย่างมากในฤดูกาลนี้ทีมในครั้งนี้ โดยเจมี่ กาลาเกอร์ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางรายการ Blues Race โดยกล่าวว่าเลนี่โยโรนั้นตัดสินใจถูกต้องแล้วล่ะครับที่เลือกย้ายซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ถือได้ว่าเป็นความโชคดีของลิเวอร์พูลที่ไม่สามารถคว้าตัวกองหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้เข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จและผมก็ดีใจที่เราไม่ใช่ทีมที่ซื้อผู้เล่นรายนี้เข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จและผมก็ชอบทีมของเราที่เป็นอยู่ณตอนนี้เป็นอย่างมากเพราะลิเวอร์พูลมักจะเป็นทีมที่ทำงานได้ดีเสมอเมื่ออยู่ในภาวะกดดันดังนั้นการที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมได้แล้วแล้วก็ผมก็มองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลก็เป็นไปได้ณตอนนี้ทีมของเรามีอิบราฮิมาโกนาเต้เป็นกองหลังตัวหลักในยุคถัดไปต่อจากยุคของเวอร์จิล ฟานไดค์และการแจ้งเกิดอย่างแข็งแกร่งของจาเรลคอนซาเมื่อฤดูกาลที่แล้วนั่นทำให้แผงเกมรับของลิเวอร์พูลมีความสมดุลเป็นอย่างมากในตอนนี้และผมก็มองว่ามีความเป็นไปได้ที่จาเรลคอนซานั้นจะเก่งกว่าเลนี่โยโรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างน้อยก็เป็นเรื่องของสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าเพราะคอนซานั้นมีอายุมากกว่ารวมไปถึงประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกและการได้เล่นเคียงข้างกับเวอร์จิล ฟานไดค์ที่ถูกยกย่องว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในโลกนั้นทำให้ผมมองว่าเลนี่โยโรนั่นไม่มีทางที่จะมีประสบการณ์อันยอดเยี่ยมเทียบเท่ากับจาเรลคอนซาอย่างแน่นอนผมเชื่อว่าฤดูกาลนี้จาเรลคอนซานั้นจะได้โอกาสถูกส่งลงสนามมากกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างแน่นอนและการลงเล่น ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เกมในฤดูกาลหน้านั้นผมมองว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีของคอนซาแต่เทียบเท่ากับเลนี่โยโรแล้วนั้นก็อาจจะลงเล่นได้น้อยกว่าคอนซาด้วยซ้ำในฤดูกาลแรกดังนั้นผมจึงมองว่าในช่วงท้ายของฤดูกาลนั้นผมจะนำนักเตะทั้งสองคนนี้มาเปรียบเทียบกันอีกครั้งว่าสองคนนี้ใครคือผู้เล่นที่เก่งกว่ากัน ลือสนั่นลิเวอร์พูลหวนกลับไม่ความสนใจในตัวของเทอร์สคูไมเนอร์อีกครั้งนะครับหลังยูเวนตุสซอแวลไม่กล้าสู้ราคา สโมสรลิเวอร์พูลที่เพิ่งอกหักจากดีลการย้ายทีมของมาร์ตินซูบิเมนดี้ นักเตะของเรอัลโซเซดัดไปหมาดๆเมื่อวานนี้ และมาในวันนี้ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลนั้นจะกลับมาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะการย้ายทีมผู้เล่นรายใหม่อีกครั้ง หลังมีรายงานออกมาว่าเทิร์นสคูปไมเนอร์ดาวเตะจากสโมสรอัตตาลันตานั้นกำลังกลายเป็นผู้เล่นที่กลับมาถูกจับตามองอีกครั้งในฐานะนักเตะอีกหนึ่งตัวเลือกที่กำลังตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลว่าพยายามคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้มาแล้วหลายต่อหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมานะครับ โดยตามรายงานล่าสุดจากลากาเชตาเดโลสปอร์ตสื่อชื่อดังในอิตาลีก็ออกมาตีข่าวล่าสุดเมื่อวานนี้โดยกล่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์อังกฤษนั้นกลับขึ้นมาเป็นทีมเต็งที่มีโอกาสเซ็นกับเทิร์นสกูปไมเนอร์กองกลางตัวรุกของสโมสรอัตตาลันตาในช่วงซัมเมอร์นี้อีกครั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยการกลับมาในรอบนี้ทางลิเวอร์พูลหวังว่าจะเร่งทำการปิดดีลนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดหลังจากที่ณตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วก่อนที่ตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนจะปิดตัวลงในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านี้โดยเหตุผลสำคัญนะฮะที่ทำให้ทีมหงส์แดงกลับมาขึ้นนำในดีลการย้ายทีมในครั้งนี้อีกครั้งก็เนื่องมาจากการที่สโมสรยูเวนตุสที่ก่อนหน้านี้มีข่าวเชื่อมโยงว่ากำลังใกล้ปิดดีลเทิร์นสคูปไมเนอร์เข้าไปทุกขณะแต่ถ้าว่าการเจรจาในเรื่องของค่าตัวในการย้ายทีมของกองกลางดีกรีทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้อาจทำให้นักเตะรายนี้ไม่ได้ย้ายมาร่วมทีมยูเวนตุสโดยเหตุผลนั้นมาจากการที่ทางยูเวนตุสนั้นไม่เต็มใจที่จะจ่ายค่าตัวในจำนวนเงิน หกสิบ ล้านยูโรให้ตามที่ทางอัตตาลันตานั้นต้องการและณตอนนี้ดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ก็กำลังตกอยู่ในความสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเดินหน้าต่อไปไม่ได้ขณะที่ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นมีเงินจำนวน หกสิบ ล้านยูโรอยู่ในมือนั่นก็เพราะว่าเป็นยอดเงินจำนวนเดียวกันกับที่ลิเวอร์พูลเตรียมเอาไว้สำหรับการจ่ายค่าสัญญาของมาร์ตินซูบิเมนดี้ในช่วงก่อนหน้านี้ดังนั้นลิเวอร์พูลจึงมีเงินมากเพียงพอที่จะจ่ายค่าตัวในฤดูกาลย้ายทีมของเทิร์นสคูปไมเนอร์ได้แบบสบายๆเพียงแต่ว่าณตอนนี้ข้อเสนออย่างเป็นทางการจากลิเวอร์พูลนั้นยังไม่ได้เดินทางไปถึงอัตตาลันตาแต่อย่างใดแต่มีความเป็นไปได้ที่ข้อเสนอจากลิเวอร์พูลนั้นจะมีการยื่นให้กับอัตตาลันตาพิจารณาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เพราะตลาดการสแกนนักเตะใกล้ที่จะปิดตัวลงเข้าไปทุกขณะอย่างไรก็ตามนะครับข่าวการกลับมาเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับเทิร์นสคูปไมเนอร์อาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือจากฝั่งอิตาลีฝั่งเดียวเท่านั้นนั่นก็เพราะว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่มีการเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการคว้าตัวผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมแต่อย่างใดและโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะไม่ซื้อนักเตะรายใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้นั้นอาจจะมีโอกาสสูงมากกว่าข่าวที่ลิเวอร์พูลหวนกลับมาไล่ล่าตัวเทิร์นสคูปไมเนอร์เข้าสู่ทีมอีกครั้งเสียอีกดังนั้นข่าวนี้ให้มองเป็นเพียงแค่ข่าวสีสันและรอติดตามความชัดเจนจากสายข่าวที่น่าเชื่อถืออีกทีหนึ่งนะฮะ ด่วนริชาร์ดฮิวเตรียมอนุมัติการย้ายทีมของนักเตะลิเวอร์พูลถึงหกรายก่อนตลาดซื้อขายปิด ริชาร์ดฮิวเตรียมไฟเขียวปล่อยหกแข้งหงแดงก่อนตลาดปิด ตลาดการซื้อขายปิดแล้วนะครับเหลือเวลาอีกเพียงแค่สิบเจ็ดวันลิเวอร์พูลยังมีงานที่ต้องสะสางอีกเยอะซึ่งนั่นหมายความว่าริชาร์ดฮิวผู้อำนวยการกีฬาของทีมคงจะงานล้นมือแน่ๆหลังจากการพลาดตัวมาตินซูเบมดี้ลิเวอร์พูลต้องมองหาตัวเลือกอื่นแถมยังอาจจะต้องปล่อยนักเตะบางคนออกจากทีมอีกด้วยมีข่าวออกมาว่าเคทกอร์ดอนอาจจะย้ายไปสวอนซีแบบยืมตัวทั้งฤดูกาลหลังจากเจ็บยาวเขาต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและการไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพนั้นน่าจะช่วยให้เขาพัฒนาได้ดีแบ็กซ้ายโอเวนเบคก็เนื้อหอมมีหลายทีมสนใจส่วนลูก้าสตีเฟนสันกองกลางที่เล่นแบ็กขวาได้ในช่วงปรีซีซั่นอาจจะไปเล่นในลีกวันแบบยืมตัวโดยเดอะแอตแลนติกรายงานมาว่าลิเวอร์พูลอาจอนุมัติให้บ๊อบบี้คลาร์กสเตฟานบาเซติและเบนโดกย้ายทีมด้วยโดยอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง คนอาจย้ายแบบถาวรลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอขอซื้อบ๊อบบี้คลาร์กไปแล้วถึงสองครั้งแต่ดูเหมือนว่าเลสบูซัสบวกใกล้ที่จะยื่นข้อเสนอตามที่ลิเวอร์พูลต้องการในราคา สิบสอง ล้านปอนด์แล้วมีรายงานมาว่าบาเซติก็พร้อมให้ยืมตัวทั้งฤดูกาลด้วยเขาเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาและยังต้องเรียกความฟิตการไปเล่นกับที่อื่นสักปีอาจเป็นผลดีกับเขาส่วนเบนโดกมีเลสเตอร์ซิตี้และเซาท์แฮมป์ตันสนใจดึงตัวเขาไปร่วมทีมโดยมีข่าวว่าเขาอาจย้ายทีมแบบถาวรด้วยแต่ถ้าเกิดขึ้นจริงแฟนๆคงไม่ปลื้มเท่าไหร่ถ้าขายจริงลิเวอร์พูลน่าจะใส่เงื่อนไขขายต่อและซื้อกลับมาได้ในสัญญาไทเลอร์มอร์ตันและเชฟวานเดเบิร์กที่มีค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ก็อาจจะย้ายทีมเหมือนกันแต่ยังไม่มีทีมไหนยื่นข้อเสนอตามราคาสำหรับตัวสำรองการย้ายออกจากทีมเป็นเรื่องสมเหตุสมผลแต่ในกรณีของบ๊อบบี้คลาร์กเบนโดกและบาเซติถ้าพวกเขาย้ายออกไปไม่ว่าจะแบบถาวรหรือไม่ก็น่าจะโอเคกว่านี้ถ้าทีมซื้อนักเตะใหม่เข้ามาบ้างนะฮะการปล่อยตัวผู้เล่นออกไปอาจมีบทบาทในฤดูกาลหน้าโดยไม่ซื้อใครเข้ามาเลยเนี่ยก็ค่อนข้างเสี่ยงนะฮะโดยเฉพาะเมื่อตลาดใกล้ปิดในวันที่สามสิบสิงหาคมนี้นะครับโอ้ยกูละเงือดพ่อแม่พี่น้องปล่อยหกคนบ่ซื้อจักคนกูละเงือด ขอสวนอาเกโรกุลไมเคิลเว่นไม่เชื่อน้ำยาดาร์วินนูนเยสยังไม่เห็นแววมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมาอีกแล้วตำนานสต็อกไมเคิลเว่นนะครับอดีตดาวยิงลิเวอร์พูลและแมนยูไม่เชื่อศักยภาพดาร์วินนูนเยสว่าจะเก่งพอคว้ารางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกได้ ไมเคิลเว่นนะครับตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษยอมรับตนรู้สึกสงสัยในศักยภาพดาร์วินนูนเยสหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยของลิเวอร์พูลหลังนักเตะยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้อย่างเต็มที่นับตั้งแต่ย้ายมาเล่นกับทัพหงส์แดง นูนเยสย้ายจากเบนฟิก้านะครับมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์ราว สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยนักเตะซัดไปแล้ว สามสิบสาม ประตูจากทั้งหมด เก้าสิบหก แมตช์ในทุกรายการ อย่างไรก็ตามเขาก็ยังคงถูกวิจารณ์อย่างหนักเนื่องจากมักพลาดโอกาสง่ายๆเป็นประจำก่อนหน้านี้นะครับเซอร์กิโอ อาเกวโรกุลตำนานของหอกแมนซิตี้เชื่อมั่นว่าดาร์วิน นูนเยสคือของจริงและถ้าหากให้เวลาในการปรับจูนทุกอย่างก็จะเข้าที่เข้าทางและจะเข้าขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกได้ อย่างไรก็ตามไมเคิล โอเว่นซึ่งเคยเล่นให้กับลิเวอร์พูลและแมนยู มองต่างมุมโดยไม่ค่อยเชื่อฝีเท้าของหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยและยกให้โมฮาเหม็ดซาลาห์ยังคงเป็นแข้งความหวังในเรื่องการจบสกอร์ให้กับทัพเดอะเรด เมื่อพูดถึงเรื่องการจบสกอร์คุณสามารถฝึกฝนด้วยการสร้างสถานการณ์และนำตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ต่างๆจากนั้นก็พยายามที่จะเจาะเข้าไปจบสกอร์บางพื้นที่ที่คุณสามารถจบสกอร์ได้ย่อมมีประโยชน์อย่างแน่นอนผมมักจะมองดูผลงานของโมซาลาห์และความสามารถในการจบสกอร์ของเขาตอนที่ผมได้ดูเขาครั้งแรกแล้วคุณก็ลองดูเขาในตอนนี้ดูสิเขากลายเป็นจอมจบสกอร์ที่เก่งกว่าเดิมถึงสิบเท่า แต่ในทางกลับกันตอนที่ผมมองดูนูนเยสโดยนั้นตอนแรกผมมองเขาเป็นนักเตะที่ยังอ่อนหัดประสบการณ์และคิดว่าถ้าเขาได้โค้ชเก่งๆเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและเพิ่มอะไรบางอย่างลงไปในแนวทางการเล่นของเขาเขาสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้ผมยังคงพูดเหมือนเดิมนั่นทำให้ผมเชื่อได้ว่าก็คงพบกับความยากลำบากในการทำประตูด้วยศักยภาพที่เขามีในเวลานี้ดังนั้นผมเริ่มสงสัยว่าเขาจะสามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวได้ไหมซึ่งตอนที่เขาย้ายมาร่วมทีมครั้งแรกผมก็คิดว่าว้าวเจ้าหนุ่มคนนี้สามารถพัฒนาบางสิ่งที่พิเศษได้แน่นอนว่าเขายังคงเป็นนักเตะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์และจะยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำแต่คำถามคือเขาจะสามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวได้ไหมผมยังมองไม่เห็นโอกาสนั้นเลยไมเคิลโอเว่นร่ายยาว นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับโอ้ยกูละเงิดข่าวบ่มีข่าวอันซื่อเลยมีแต่ข่าวไปออกพี่ว่าแม่พี่น้องเสี่ยงไหลครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ